วิธีดูหน้าจอแสดงผล จักรยานดิจิตอลรุ่น อี หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ คนไข้ก็จะปั่นจักรยานนะคะ ขณะที่ปั่นเนี่ยหน้าจอก็จะแสดงผลอัตโนมัติเอง และถ้าเกิดเราต้องการดูเรื่องเวลา cursor นะคะ สามารถกด cursor มาที่ T ตัว T และถ้าเกิดว่าต้องการดูระยะทางกด cursor มาที่ตัว D ต้องการดูระยะรอบ กด cursor มาที่ C ต้องการดูรอบทั้งหมด กด cursor ไปที่ T C และต้องการดูแคลอรี่กดไปที่ C A